สวัสดีครับ ก็ถึงโปรแกรมที่หกแล้ว ก็เป็นโปรแกรมแปลงหน่วยวัดความความยาวนะครับ โดยผมจะใช้ผมจะแปลงเป็นนิ้วนิ้วอ่ะเป็นเซนติเมตร ก็สูตรก็นำนิ้วเนี่ยไปคูณกับ สองจุดห้า ก็จะได้จำนวนเซนติเมตรขึ้นมาโอเค แล้วก็ส่วนของ flowchart ที่ผมทำไว้ประมาณนี้ครับ เอ่อ start ก็ป้อนค่านิ้วเข้าไป โปรแกรมก็จะคำนวณค่านิ้วที่เราป้อนเข้าไปคูณกับ สองจุดห้าห้าสี่ พอคำนวณเสร็จคูณสุคูณอะไรเสร็จก็มันเป็นคำตอบครับ เป็นผลลัพธ์เซนติเมตร ก็จบการทำงาน โอเค ไปดูวิธีเขียนโปรแกรมหรือโค้ด ไปดูวิธีเขียนโค้ดกันเลย ดึกๆก็พูดมั่วเลยครับ ก็ พี เอช พี อันนี้เป็นอะไรดี อ่ะ เขียนเป็นเซนแล้วกันเซนวัน ก็เดี๋ยวสร้างอีกไฟล์หนึ่งเลย เซนทู อ่ะเซนวันปึ๊บ เราสร้างมาแล้วนี่ โอเค โค้ดที่ใช้ก็โค้ดเดิมครับ โอเค เราก็ได้โค้ดมาละ ก็เป็นโค้ด ที่ก๊อปมาจากโปรแกรมอื่น เพื่อให้ประหยัดเวลาในการทำ ก็ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น โปรแกรม เอ่อ แปลงนิ้วเป็นเซนติเมตร แล้วก็เปลี่ยนครับ สูตรเราก็ก๊อปตรงนี้มา โอเค ก็ได้แล้วครับ ก็ กรอก กรอกค่านิ้ว นิ้วผมจะเปลี่ยนเป็น ผมจะเขียนเป็นตัว I I request ส่วนด้านล่างก็เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยน ส่วนโค้ดที่สองก็ ก็เอาโค้ดนี้มา ตรงนี้ก็เปลี่ยนไปเลย นี่ก็ลบออก เปลี่ยนข้อความ เซนติเมตร อันนี้ก็เปลี่ยนครับ อืม อันนี้ก็เปลี่ยนเหมือนกัน ปึ๊บ ต่อไปก็เป็นสูตรนะครับ สูตรก็คือประกาศมาก่อน เมื่อกี้ผมตั้งเป็นตัว i อันนี้เป็นตัว g แล้วกัน เท่ากับ เป็นตัว i ต่อไปก็เป็น เอ่อ สูตรนะ สูตรก็ตัว e ก่อน e เท่ากับ จำนวนเซนติเมตร จำนวนนิ้วที่คูณ ก็เอาตัวแปรนี้มา คูณ สองจุดห้าสี่ ปึ๊บ แล้วก็ echo นะ echo เป็นตัว echo ประกาศมา ประกาศตรงนี้ ให้แสดงผล ก็เราไปดูกัน อ่า เราก็ได้แบบนี้มาละ โปรแกรมแปลงนิ้วเป็นเซนติเมตร ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดไม่ได้กรอกก็ไปหน้าอื่น หน้าอื่นไม่ได้ เอาเป็น สิบสามนิ้ว ก็เท่ากับสิบ สามสิบสาม ก็จะไปตรวจความถูกต้องกันนะ สิบสามนิ้วเท่า สามสิบสองเราไปดู ก็ถูกต้องนะครับ เหมือนเดิมครับ ง่ายๆ แค่เปลี่ยนข้อความ เปลี่ยนตัวแปร เปลี่ยนการเปลี่ยนสูตร ก็ใช้สูตรตามอินเทอร์เน็ตที่เราหาครับ ก็เอามาเขียน เอามาใช้ ก็มันก็ไม่ได้ยากครับ ก็ง่ายๆครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันครับ ขอบคุณครับ